ผมเอาดอกไม้มาให้ครับ
ฉันไม่ชอบดอกไม้เลิกซื้อดอกไม้ให้ฉันได้ละ
แต่ว่าผมชอบคุณจริงๆนะครับ ที่รักที่รักรอผมด้วย
อะค่ะ
มาครับเดี๋ยวผมช่วยถือ
ไม่ต้องฉันถือเองได้
เถอะหน้าเออนี่คุณซื้อฟักทองให้ผมหน่อยไม่ได้กินมานานแล้วอ่ะคุณทำให้ผมกินด้วยนะ
เมื่อวานเพิ่งซื้อไปเองไม่ใช่เหรอ
นี่คุณยังเจ็บเข่าอยู่เหรอมาเดี๋ยวผมแบกคุณเอง
ไม่เป็นไรฉันเดินเองได้ฉันตัวหนักนะจะไหวเหรอ
แค่นี้เองไหวอยู่แล้วอ่ะไป
หืมรถเยอะจัง
จับมือผมไปสิเดี๋ยวผมพาข้ามเอง
ดูสองคนนี้ดิเดินจับมือกันด้วยอ่ะ
คุณครับผมคิดเรื่องนี้ไว้นานแล้วว่าสักวันผมจะขอคุณแต่งงาน
คุณป้าคะ ดูคุณลุงเขารักคุณป้ามากเลยนะคะ ยอมแต่งงานกับเขาเถอะค่ะ เขาตั้งใจให้ฉันเตรียมเซอร์ไพรส์นี้ให้คุณป้าโดยเฉพาะเลยนะคะ
เมื่อยี่สิบปีก่อนเขาเคยขอฉันแต่งงานแล้วและตอนนี้ฉันก็แต่งงานกับเขาแล้ว
ขอดอกไม้มาให้คุณครับ มาครับเดี๋ยวผมช่วยถือ
ไม่ต้องฉันถือเองได้
แค่นี้เองไหวอยู่แล้ว มา
รถเยอะจัง
จับมือผมไว้สิ เดี๋ยวผมพาข้ามเอง
ที่รักแต่งงานกับผมนะผมสัญญาว่าผมจะดูแลคุณให้ดีที่สุด
แต่งค่ะ
นี่คุณ คุณเอากล่องเปล่ามาขอฉันแต่งงานอีกแล้ว แหวนของคุณน่ะอยู่ที่นี่
อ้าว คุณแต่งงานกับผมแล้วเหรอโอ้
คุณขอฉันแต่งงานมายี่สิบกว่ารอบแล้วนะ ไปคุณกลับบ้าน เดี๋ยวฉันทำฟักทองผัดไข่ให้คุณทาน
เอาสิ ผมไม่ได้กินมานานแล้ว
แหมคุณเนี่ยลืมอีกละ ไปกลับบ้าน
ผมเอาดอกไม้มาให้ครับ
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ